ดูระเบียบ
กดได้ เลย
การฝึกของพวกเราทุกคน
สนุกนะ
หวังว่า
ทุกที
ผมจะได้รับความร่วมมือ
เข้าแถวมา ระเบียบพัก
คนที่สองอย่าก้มหน้า
ระเบียบพักที่ปกตินี่อย่างนี้เลย
หวังว่าผมได้รับความร่วมมือ
มัน
และเห็นการแสดงออกที่เข้มแข็ง
แข็งแรง มันต้องอย่างนี้
ของเราทุกคน
นี่ขนาดนี้ผมยังรู้เลยว่าพอระเบียบภาคเนี่ยแถวตรงก็คือยืนตรง
วันนี้ แดดร่ม อากาศเย็นสบายขอให้ตั้งใจ อาจจะขอดู
จับของไม่ได้
ท่าทำความเคารพ
ได้แต่สองคนเมื่อกี้ยังคุยกันเรื่อง
ท่าทำความเคารพ จะให้ดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครูฝึก
ต้องสอนเขาในการตอบโต้ด้วย
สำหรับท่าทำความเคารพ จะใช้คำบอกคำสั่งว่า
คือระเบียบเราต้องทำเคารพ
ตรงหน้า
การตอบโต้เนี่ยตอบโต้ยังไงที่คุณต้องทำ
วันทยหัตถ์ ตรงหน้าวันทยหัตถ์เมื่อสิ้นสุดคำบอกคำสั่ง
คือคุณเรื่อง
มันดี
ให้สะบัดแขนขวาขึ้นมาในลักษณะเล่นข้อ
1 2 4 4 ยังได้เลย
นิ้วชี้กับนิ้วกลางจะหลด
ตัวที่5 อาจจะมี
มัน
กระบังหมวกด้านขวาบริเวณหางคิ้ว
เป็นสากล
แล้วก็ตัวบอดี้
เมื่อ ได้ยินคำบอกคำสั่งว่ามือลง ให้นำมือลงในลักษณะฟันแขนลงข้างลำตัวกลับมาอยู่ในท่าตรง เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครูฝึก ผู้ช่วยครูเอา ตรงหน้าละเอียด เอาไว้ก่อน ใครไม่เข้าใจหันมาดู แขนท่อนบนขนานกับพื้น ในการฟันแขนขึ้นฟันในลักษณะเล่นข้อ ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วกลางจะหลดบริเวณกระบังหมวก
สวัสดีครับ ครูสนัดกำลังสดอยู่ครับ
ด้านขวาบริเวณหางคิ้ว
ได้ครับได้ครับครับครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้น
พี่บัวถ่ายภาพนิ่งนะคะ
เมื่อสิ้นสุดเมื่อได้ยินคำบอกคำสั่งว่ามือลง ให้ฟันแขนลงข้างลำตัวกลับมาอยู่ในท่าตรง ผู้ช่วยครูมือลง อาจจะให้ดูอีกครั้ง อาจจะให้ดูอีกครั้งขอให้ตั้งใจดู ผู้ช่วยครูตรงหน้าไปเลย สังเกตเอามือที่ฟันขึ้น ให้จะหลบปลายกระบังหมวกพร้อมนิ่งไว้ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน มือลง ทั้งหมดเอา ไม่ใช่ดูที่ดี
ค่ะพี่ซาร่า
ทั้งหมดตรงหน้าไปเลยครับ อาจจะให้ผู้ช่วยครูมาช่วยจัดระเบียบร่างกายให้ทำความจำความรู้สึกเอาไว้
มองตรงครับ45 องศาครับ
เอาฝ่ามือที่เปิดจะเปิดออกมา30
ตั้งใจนะครับ
องศา
จับหน้าใหญ่อย่างนี้นะ
เอาคนให้เรียบร้อยนะเป็นรอพอไม่ใช่โจรนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ จัดเรียบร้อยนะ ถ้ายังอยากทำงานจัดให้เรียบร้อย ทั้งหมด มือลง
คือยังไง
ตรงหน้าไปเลยครับ คำว่าสวัสดีครับให้เข้มแข็งนะให้เข้มแข็ง
เล็บยาว ตัดนะ
ไม่เสียงดัง
นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับ จะเป็นบุ้งจะเป็นอุ้งนิ้วโป้งเก็บคางด้วยครับ ตามมองตรงตามมองตรง
เดี๋ยวให้ มือให้ค้างเอาไว้ เดี๋ยวจะดูอีกครั้ง เมื่อ ฟันแขนขึ้นมาแล้ว นะทำความเคารพพร้อมกล่าวคำว่าสวัสดีครับเสียงดังๆให้พร้อมกัน เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับมือลง ตรงหน้า สวัสดีครับ เอาไว้
เสียงดังๆหน่อยนะครับ เสียงเข้มแข็งหน่อยครับ เสียง
ค้างไว้มือค้างไว้พร้อม
คนเดียวเสียงดังกว่าเลยผู้ฝึกก็คนเดียว
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ 10 ครั้งดังๆปฏิบัติ
ครับ เสียงดังๆ
สวัสดีครับ
คนอื่นไม่เป็นหรือไง
ครับ สวัสดีครับ
เลิกปฏิบัติ สวัสดีครับ1สวัสดีครับ2 ปฏิบัติ
สวัสดีครับหนึ่งสวัสดีครับสองสวัสดีครับสาม
ดังๆ
สวัสดีครับสี่สวัสดีครับห้าสวัสดีครับหกสวัสดีครับเจ็ด
อย่าไปกลางแจ้งเลย
สวัสดีครับแปด
แจ้งไป
สวัสดีครับเก้าสวัสดีครับ10
ครับ 9เลิกทำ มือลง อยู่ในที่ร่มแล้วมันไม่กระชุ่มกระชวยใช่ไหมอาจจะสั่งจัดแถว สั่งจัดแถว มาจัดแถวบริเวณกลางแดดทั้งหมดจัดแถว เอาหมดแถวอยู่นี่
ยกศอกขึ้นสิ เดิมสิครับสั่งจากแถวทุกครั้ง
น่ากลับไปเป็นรปภ.ธรรมดาดีกว่ามั้งฮะหนวดเขาก็ไม่โกน
ยกแขนนี่ครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้ ยิ้มอย่างเดียว
ขึ้นอย่างเดียวครับ
นะ เวลาฝึกให้มันดีหน่อย
จำเรื่อง ดูคนที่สาม
นะหมด ตรงหน้าไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ